สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องลิฟต้องบอกน้องลิฟเลยนะครับน้องลิฟขายตรงนี้มากี่ปีเนี่ย
เอ่อ ตัวลิฟเองขายที่แม่ยกให้ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้ยี่สิบสองปีหยุดวันไหนขายวันไหนเนี่ย
เอ่อ
เพราะที่ถามว่าอยู่วันไหนเพราะมันริมถนนไง
ใช่ หยุดเฉพาะวันจันทร์
อ่ะ หยุดเฉพาะวันจันทร์อย่างเดียววันหนึ่งขายเยอะไหม
ค่ะ แปดสิบ โล
แปดสิบโลเป็นปลาอะไร
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีมีความแตกต่างกว่าปลากายยังไง
แตกต่างเนื้อเขาจะหวานกว่านุ่มกว่า
อ่าฮะ
ถ้าเป็นปลากายอ่ะเขาจะเหนียวกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสู้ปลากายไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า
อืม
ปลากายมันแพง
อ๋อราคามันมีความแตกต่างด้วยหลายสิ่งหลายอย่างครับเรื่องอย่างที่น้องลิฟบอกไปนะและที่สำคัญคือเรื่องของราคา
ราคา ใช่
ปลากายหายาก
หายากด้วย
ปลาอินทรีเป็นปลาทะเล
จ้ะ
ปลากายเป็นปลาน้ำจืดต้องบอกงี้เลยถ้ากินปลากายแล้วจะมีความหนึบ
หนึบ
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบ
แต่นี้ก็ไม่หนึบเหมือนปลากายแต่ว่า
ไม่สู้
คุณภาพก็บอกอร่อย
อ่าสู้ได้
สู้ได้นะครับและที่สำคัญคืออร่อยด้วยใน TikTok บอกน้องลิฟดังมาก
<laughs>
YouTube TikTok ดังมากเลยบอกผมตามกระแสเลยที่สำคัญ่เขตตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเขตสัมพันธวงศ์
นี ใช่ค่ะ
นะครับหน้าวัดจักรวรรดิราชาวาสหรือวัดสามปื้มในอดีต
ใช่
ใครที่ขายของแถวนี้ได้อยู่นานมาขนาดนี้สี่สิบปีต้องอร่อยบอกเลย
สูตรเนี้ย
ครับ
ร้อยปีแล้ว
ร้อยปี
สูตรร้อยปี ลิฟต์รุ่นที่สี่
อ๋อ generation ที่สี่ง่ายร้อยปีแล้วแต่ก่อนขายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงประตูวัดแต่จะเป็นเตาถ่าน
อ๋อตรงประตูวัด โอ้เตาฟืนในอดีตอุ้ยนานแล้วนะ
เตาฟืน นานแล้ว
ขายยังไง
สิบแปดชิ้นห้าสิบ
สิบแปดชิ้นห้าสิบ
ค่ะ แล้วก็จะมีปอเปี๊ยะ
อ่า
ไส้ดั้งเดิมเป็นถั่วใช้โป๊น้ำตาลปี๊บ
อ๋อเป็นสูตรโบราณ
ทำเป็น ใช่
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มี
สิบแปดชิ้นห้าสิบคุณผู้ชมขาย ทุกวันหยุดแค่วันจันทร์วันเดียว
ใช่ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองแล้วมีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหกห้าหกสามหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะใช่
อ่าวันนี้ต้องขอน้องลิฟชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะนะครับขอบคุณมากครับน้องลิฟครับ
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
น้องลิฟจัดมาจานนี้เท่าไหร่นะเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าสิบบาทสองอย่างรวมกันนะครับผู้ชมน่าทานมากเลยดิ แม่แต่ลองชิมแล้วปลาอินทรีเป็นยังไงบ้าง คนที่มาซื้อแถวนี้เข้าคิวนะคุณผู้ชมบอกเลยนะทีมงานเมื่อกี้เนี่ย มีคุณลุงอยู่คนหนึ่งบอกอร่อยมาก มีบัตรจัดคิวด้วยเอาเลย อืม อร่อยครับคุณผู้ชมครับทีเด็ดเลยครับคุณผู้ชมอร่อยมาก เธอไม่อร่อยนะครับแหมคนไม่เข้าแถวเยอะขนาดนี้หรอกคุณผู้ชม มาเลยอย่ารีรอครับคุณผู้ชมต้องมาชิมกันครับ เด็ดจริงครับ
เป็นสูตรร้อยปี
ย้ำด้วย สูตรร้อยปียังย้ำอยู่เลย อย่างก็น่าจะร้อยปีครับคุณผู้ชมอยู่แถวนี้มา จนผมอายุขนาดนี้ เด็กแถวนี้ด้วย วันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับกับบริษัทตีเพชรอิซูเซลที่พามากินของอร่อยนะครับหน้าวัดสามปื้มหรือวัดจังหวัดกับไมซูดีแบคเหลือลิมิตพิชิโลครับ